รายการผู้หญิง ดอทคอม at ไฟว์
Mío, pedazo de cielo que Dios me dio, te miro y te miro y al fin bendigo, bendigo la.
ดูกันเลยว่าแขกรับเชิญของสอนวันนี้คือใครค่ะ ช่วง Celebrity Talk วันนี้นะคะ มีเรื่องราวของผู้ชายใจดีคนหนึ่งค่ะ ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะรู้จักเขาในภาพของการเป็นศิลปินดารานักแสดงอารมณ์ดีนะคะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่มีจิตใจอ่อนโยนอบอุ่นและรักสัตว์อย่างไม่น่าเชื่อค่ะ เพราะว่าทุ่มเททั้งแรงกายนะคะ แรงใจและแรงเงินของตัวเอง ช่วยเหลือสัตว์ในรูปแบบต่างๆ เป็นร้อยชีวิตมาแล้วค่ะ เขาคนนี้คือใครและเป็นมายังไงนะคะ ถึงมามีจิตใจจิตอาสาช่วยเหลือสัตว์เหล่านี้ลองไปฟังเรื่องราวของเขากันค่ะ และตอนนี้นะคะ สอนก็มาอยู่กับคุณย้ง ธนากรสุขสมเลิศแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณยงเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะแบบเราพอจะรู้กันว่าค่อนข้างใส่ใจ แล้วก็ให้การดูแลเรื่องของการช่วยเหลือสุนัขเป็นพิเศษนะคะ ที่มาจุดเริ่มต้นเห็นบอกว่าไม่ได้เริ่มสนใจเรื่องนี้มาจากตัวเอง แต่มาจากคนใกล้ตัวคือยังไงคะ
ใช่ คือผมมีแฟนชื่อแฟนเขาชื่อน้องหมี แล้วเขาเป็นคน
ค่ะ
รักสุนัขมาก คือมาก ตอนแรกเราไม่เชื่อนะแต่เรารู้สึกว่าเราอยู่กับเขาเราเขารักมากจนมันซึมมาถึงเราอะคือเขารักสุนัขไม่ใช่เฉพาะสุนัขที่ตัวเองเลี้ยงนะเขารักจนกระทั่งสุนัขนอกบ้านจรจัดหน้าบ้านก็เอาอาหารไปให้
อ๋อ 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 ไปมายังไงที่มาที่จะมาเริ่มช่วยเหลือสุนัขจริงจังมันเกิดอะไรขึ้น
คือพอเราเนี่ยเริ่มเริ่มรู้สึกรักหมามากขึ้นแล้วเนี่ยจริงๆแฟนผมเขาเป็นหัวหน้าแก๊งของการช่วยสุนัขเออคือเขาในกลุ่มตัวนี้เขามีกลุ่ม
ค่ะ อืม
social network ในการช่วยสุนัขแฟนผมก็จะเข้าไปช่วยแชร์เรื่องราวที่ช่วยได้
ค่ะ อื
เออบางเคสก็ไปรับมาเป็นเคสของตัวเอง
ม
อย่างที่พี่ยงบอกไปอะนะคะหมีเป็นคนรักหมามาก คือไปสมัครใน Facebook ก่อน เขาเป็นเพจ Unidog แล้วเขาก็จะช่วยหมา มีอยู่เคสหนึ่งที่ไปช่วยเป็นเคสแรก เราก็หนักสุด เขาเป็นมะเร็งที่คอ แล้วก็เหมือนมันแตกแล้ว ตัวนี้หมีรักษาไปประมาณเกือบหกหมื่นถ้าคนอื่นฟังก็คิดว่าเออมันแพงมันอะไร แต่ว่าถ้าเห็นวันที่มันเหมือนแบบจากวันแรกจนถึงวันที่หมีไปรับเขาออกจากโรงพยาบาลเหมือนเราหกหมื่นเราซื้อชีวิตอีกชีวิตหนึ่งให้มันกลับมามีชีวิตได้เลยจริงๆคือสำหรับเราแค่นี้มันก็เหมือนแบบ นะ เกิดมาเราได้แบบช่วยอะไรใครโดยที่เราไม่ได้หวังอะไร อยากให้เขามีความสุขจริงๆแค่นี้มันก็เหมือนเป็นความสุขที่สุดของเราแล้ว
จากจุดที่รับเป็นเคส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 อย่างนี้พัฒนาต่อไปได้ยังไงคะ
ก็จนมาถึงล่าสุดนี้คือมันด้วยความบังเอิญที่เราจะไปให้เรารู้ว่ามีสุนัขจรจัดอยู่ที่นี่แล้วเขาเลี้ยงไว้เยอะที่สระบุรี
อืมค่ะ
แล้วก็มีโหสี่ร้อยตัวนะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลยไปให้อาหารกันดีกว่าชวนเพื่อนกันไปให้อาหารสุนัข
ค่ะ อ๋อเหมือนไปทำบุญเลี้ยงสุนัข
ใช่แล้วเราเห็นสภาพความเป็นอยู่เขาโอ้โหมัน
อืม เป็นยังไงคะ
เรียกว่ามันเหมือนอยู่อยู่ตามมีตามเกิดอะคือบางตัวมันมันหิวขนาดที่ มีลูกหมาสุนัขอ่อนในนั้นนะแล้วก็โดนสุนัขตัวอื่นกิน
สี่ร้อยกว่าตัวเนี่ยคุณลุงเขาไปเอามาจากไหนยังไงมาที่นี่ได้
คือเขาก็คงไปเก็บมาตามทางเพราะแรกๆเนี่ยลุงเขาเขามีฐานะที่โอเคหน่อยแล้วปรากฏว่าเขาทำธุรกิจแล้วธุรกิจเขาล้ม
อ๋อค่ะ
เท่าที่เราทราบนะครับแฟนผมก็เลยคิดว่าเขาจะพอช่วยอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยคิดว่าเออเราคงจะต้องระดมทุนปัญหานอกจากอาหารแล้วนะผมว่าความเป็นอยู่ควรจะสร้างคอกให้เขาคือเราสร้างแบบดีเลยให้มันแข็งแรงให้มันทนแดดทนฝนเลยพอเราสร้างโครงหนึ่ง
อืม อ๋อ อ๋ออ๋ออยู่ทนเลย อืม
สร้างโครงสองเสร็จเงินหมดเหลือเงินเทปูนถ้าหยุดตรงนี้นะไม่ทำต่อสุนัขก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้พอเราขอบริจาคไปส่วนหนึ่งแล้วเราช่วยไปอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าการขอเปล่าๆเนี่ยขอแล้วขออีกมันรู้สึกยังไงไม่รู้พอดีเพื่อนในคนในโซเชียลแหละเขาก็แนะนำคุณหมีว่าเอางี้สิคุณหมีเอ่อขายเสื้อไหมพอดีเขาเนี่ยมีเขารู้จักกับพี่อู๋ธนาธรเสื้อเขาจะเป็นโลโก้คำว่าคนใจหมาขอบพระคุณมากๆนะครับ
อืม อืม ค่ะ คนใจหมาเหรอคะ โอ้โห
คนที่เอ่อพี่อู๋ธนาธรแล้วก็คนที่มีส่วนร่วมให้อนุญาตให้ใช้นะครับแต่เราผลิตจำนวนประมาณสี่ร้อยตัว
ค่ะ อืม ปัจจุบันคุณย้งบอกดีใจมากได้เงินมาเงินบริจาคมาครบถ้วนหมดแล้ว
ครับตอนนี้กำลังขั้นตอนการติดต่อช่างหาช่างที่ที่ถูกและดีจริงๆใช่แล้วก็ที่สำคัญต้องโปร่งใสที่สุด
เพื่อจะเทปูน ถ้าให้ย้งบอกคุณผู้ชมตรงนี้นะคะว่าอาจจะมีมุมมองบางอย่างจากที่คลุกคลีเรื่องตรงนี้มานานเนี่ยมีอะไรที่อาจจะเป็นปัญหาที่ซ่อนอยู่หรือเป็นประโยชน์อะไรที่เราอาจจะนึกไม่ถึงไหมคะ
คืออยากให้คืออะไรที่เราทำได้ไม่ว่าจะเป็นช่วยคนหรือช่วยสุนัขนะครับผมอยากให้ให้ช่วยกันไม่จำเป็นจะต้องทำไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะขอให้คุณให้ด้วยใจ
ค่ะ
แล้วสังคมมันจะน่าอยู่ขึ้นมันจะดีขึ้นจริงๆ
วันนี้ถ้าคุณผู้ชมฟังเรื่องราวนี้แล้วอยากจะแบบ เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่อยากจะช่วยเหลือคุณย้งเพราะคุณย้งอุตส่าห์ลงแรงทำอะไรให้เยอะแยะไปหมดอยากจะช่วยเหลือบ้างจะช่วยบริจาคหรือทำอะไรที่เป็นประโยชน์ได้จะช่วยได้ทางไหนบ้างและทำยังไงคะ
ก็ทุกทางเลยครับก็โทรมาสอบถามดีกว่าเพราะว่า
ค่ะ
จะมีเคสอยู่เรื่อยๆครับไม่ใช่มันไม่ใช่หยุดแค่นี้มันจะมีต่อไปเรื่อยๆใช่ครับ
อืม มันช่วยได้หลากหลายแบบไม่ใช่ด้วยเงินทองอย่างเดียวด้วยนะคะโทรได้ที่เบอร์
ใช่ครับ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสองสี่สองเจ็ดสี่ห้าครับ
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สอนเชื่ออย่างหนึ่งนะคะย้งค่ะว่าจิตที่เรียนรู้ที่จะเสียสละนะคะและเป็นจิตที่เป็นผู้ให้เนี่ยค่ะคือความสุขที่แท้จริงที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยได้ฟังเรื่องราวของย้งใครที่แบบลืมที่จะเป็นผู้ให้บางทีเราทำงานไปทุกวันทุกวันนะคะย้ง
ใช่ครับ
มันก็ช่วยไม่ได้คือมันมันลืมสิ่งที่จะมองถึงคนอื่นแค่ทำมาหากินเพื่อเลี้ยงตัวเองก็บางทีก็
หมดเวลา
นะคะหมดเวลากันแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะหวังว่าเรื่องราวของน้องย้งคงเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้ลุกขึ้นมาทำดีและทำประโยชน์ ให้สังคมโดยรวมด้วยนะคะวันนี้ขอขอบคุณคุณย้ง ธนากรสำหรับเรื่องราวดีๆที่เอามาบอกต่อในช่วง Celebrity Talk ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับ
สนับสนุนรายการโดย น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์ ครีมหน้าเรียว reface สัมผัสประสบการณ์ใหม่เพื่อใบหน้าแลดูเรียวกระชับได้รูป โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ศูนย์ ผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย เสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย ลดน้ำหนักดูแลรูปร่าง พร้อมดีท็อกซ์ชะล้างสารพิษ ด้วยอาหารเสริมคณิษฐาฟรุตตามิน โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สาม สาม
กลับเข้าสู่ช่วงผู้หญิงเล่าเรื่องนะคะ เรื่องที่จะเล่าวันนี้เป็นเรื่องของอาการอย่างหนึ่งของคนยุคนี้ที่มักจะเป็นร่วมกันแบบร่วมสมัยค่ะ คือเป็นกันคล้ายๆกันเกือบทุกคนนะคะ นั่นก็คือปัญหาอาการแก่ก่อนวัยนั่นเองค่ะ เขาว่ากันว่าคนยุคนี้เนี่ยมักจะพบประสบภาวะแบบนี้สูงขึ้นนะคะ วันนี้สอนก็เลยทำนัดกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งที่จะมาไขข้อข้องใจและให้ความรู้ในเรื่องของอันตรายและพิษภัยใกล้ตัวที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นนะคะ นั่นก็คือแพทย์หญิงดารินม่วงไทยนะคะศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามอันดับต้นๆของบ้านเรานั่นเอง จะมาให้คำตอบในเรื่องนี้ค่ะ ตอนนี้สอนมาอยู่กับคุณหมอดารินผู้จะมาให้คำตอบในเรื่องนี้กันแล้วนะคะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นอยากถามคุณหมอก่อนนะคะ ว่าอาการแก่ก่อนวัยเนี่ยมันมีอาการอะไรบ้างอย่างที่สอนสังเกตได้ก็คือริ้วรอยจะมาเร็วกว่าปกติ
อือหือ
ใช่ไหมคะ
อือหือการแก่ก่อนวัยเนี่ยจริงๆอาจจะส่งผลกับลักษณะของผิวโดยทั้งทั้งส่วนทั้งตัวเลยค่ะจะอาจจะเป็นผิวแห้งนะคะผิวแห้งทั้งตัวหรือว่าริ้วรอยที่มาก่อนวัยอาการแก่ก่อนวัยเนี่ยมันยังรวมไปถึงภายในของเราด้วย
ค่ะ อืมคือไม่ใช่แค่ผิวข้างนอกที่เห็นข้างในก็แก่ไปด้วยอุ้ยตายแล้วฟังแล้วน่ากลัวจังเลยงั้นเรามาถามดีกว่าว่าแต่ก่อนคนเราไม่แก่เร็วอย่างนี้ทำไมยุคนี้เราถึงแก่เร็วมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ <laughs> อือหือ อืมอ่าปัจจัยที่ทำให้เราเหมือนแก่ก่อนวัยนะคะมีตั้งหลายอย่างมากมายเลยค่ะตั้งแต่มลภาวะที่มันมากขึ้นนะคะความเครียดรวมถึงอาหารการกินพฤติกรรมการออกกำลังกายการพักผ่อนที่มันเปลี่ยนไปนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
พวกนี้มันจะเป็นสิ่งที่ร่างกายเราค่อยๆสะสมขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เกิดเหมือนเซลล์เราก็จะชรา
ชราภาพลงไป
<laughs> อย่างรวดเร็ว
แต่เผอิญข้างในเนี่ยมันอาจจะออกอาการให้เราเห็นช้า
อือหือใช่ ช้าใช่ค่ะ
สิ่งแรกที่เห็นก่อนคือหน้าเหี่ยว
อือหือผิวแห้งใช่
ผิวแห้ง หน้าตกคล้อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อือหือ
อืมฟังแล้วกลุ้มจังเลยคุณผู้ชมคะเขาบอกมีปัจจัยหนึ่งที่ต้องเตือนกันเลยว่ามันทำให้เราแก่เร็วที่สุดคือเรื่องแสงแดด แสงแดดเห็นบอกปัจจุบันเนี่ยมันรุนแรงกว่าแต่ก่อนเยอะมากเพราะอะไรอะคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ อ่าจริงๆเวลาแสงแดดเนี่ยเข้ามากระทบกับตัวเราเนี่ยมันจะส่งผ่านผ่านผิวชั้นโลกมาปัจจุบันเนี่ยโอโซนที่มันคอยปกคลุมหรือป้องกันแสงแดดเนี่ยมันลดลงนะคะเพราะฉะนั้นมันแสงแดดมันก็จะเข้ามาสู่เราโดยตรงได้เยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อื ม
แสงแดดเนี่ยจริงๆจะมีทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี
หลายคนทราบดีว่าแสงแดดเป็นอันตรายต่อผิวนะคะแต่จริงๆเนี่ยมันส่งผลทำร้ายผิวยังไงบ้าง
จริงๆแสงแดดเนี่ยนะคะจริงๆร่างกายเราจะมีเขาเรียกว่าโปรตีนชนิดหนึ่งซึ่งจะจับกับแสงแดดโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
พวกนี้ก็จะสร้างเป็นอนุอนุมูลอิสระซึ่งจะไปทำลายเซลล์นะคะ
อ๋อ
จริงๆส่งผลทั่วร่างกายเลยแต่ว่าผิวเนี่ยอาจจะเห็นเห็นในเบื้องต้นเลยผิวแห้งผมร่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าริ้วรอยที่มาก่อนวัย
ค่ะ ฟังอย่างนี้ต้องหลบแดดกันให้ดีแต่คุณผู้ชมคะแสงแดดจะน่ากลัวขนาดไหนฟังคุณหมอแล้วยังไม่น่ากลัวเท่าดัชนีอันนี้ลองไปฟังกันดูว่าทุกวันนี้บ้านเราเนี่ยค่ะแสงแดดอยู่ในระดับไหนไปชมกันค่ะ
ดัชนีรังสีอัลตราไวโอเลตหรือ uv index เป็นหน่วยวัดระดับรังสีอัลตราไวโอเลตซึ่งส่งมาถึงพื้นผิวโลก ที่ถูกกำหนดมาตรฐานโดยองค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ โดย uv index มีค่าที่แตกต่างกันไปตามแต่ละสถานที่ โดยแต่ละค่าจะมีความหมาย โค้ดสี และข้อแนะนำในการป้องกันร่างกายจากรังสี ยู วี ดังนี้ค่ะ uv index ระดับ หนึ่งถึงสอง สามารถออกนอกบ้านได้โดยไม่ต้องการการป้องกัน uv index ระดับ สามถึงเจ็ด ควรอยู่ในที่ร่มช่วงกลางวัน ทาครีมกันแดด และสวมเสื้อแขนยาวเมื่อต้องอยู่กลางแจ้ง uv index ระดับ แปดถึงสิบเอ็ด ขึ้นไป ควรหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งในช่วงเวลากลางวัน และสิ่งสำคัญที่เป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือ การทาครีมกันแดดทุก สอง ชั่วโมง กางร่ม สวมเสื้อแขนยาว และใส่แว่นตากันแดดเมื่อต้องอยู่กลางแจ้งค่ะ ซึ่งข่าวร้ายก็คือประเทศไทยในปัจจุบันนี้มีค่า uv index สูงถึงระดับ สิบเอ็ด บวกเลยทีเดียวค่ะ
โหฟังแล้วหลบยากจังเลย คือแสงแดดบ้านเรามันรุนแรงมากแค่เปิดประตูก้าวเท้าออกจากบ้านนะคะ
อือหือ
แดดก็เปรี้ยงมารับเราหน้าบ้านแล้ว อย่างนี้เราจะหลบหลีกยังไงคะ
จริงๆ ถ้าเป็นไปได้เราควรจะเลี่ยงแสงแดดในช่วงตอนกลางวัน เพราะว่า
ค่ะ
พระอาทิตย์เนี่ยอยู่ตรงกับโลกมากที่สุด เพราะฉะนั้นปริมาณของรังสี ยู วี จะเข้าสู่ร่างกายเราได้มากที่สุด
คราวนี้ในกรณีที่ผิวพังไปแล้ว แก่ก่อนวัยไปแล้วค่ะคุณหมอหลบไม่ทันแล้วตอนนี้มันมันค่อนข้างจะไปตามวัยแต่เร็วกว่าวัย
อืม
มีวิธีไหนในทางการแพทย์ที่พอจะช่วยเยียวยาได้บ้างคะ
อืม จริงๆ เราสามารถมีเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างที่ใช้ในเรื่องของการยกกระชับผิวหรือว่าเป็นการฟื้นฟูผิวของเรานะคะ
ค่ะ
อันหนึ่งที่ได้รับความนิยมแล้วก็ค่อนข้างเห็นผลก็น่าจะเป็นในเรื่องของการร้อยไหม
ทำไมในมุมมองของคุณหมอถึงคิดว่านวัตกรรมที่เหมาะกับการแก้ปัญหาของคนไทยคือการร้อยไหมคะ
คือหนึ่ง ผิวของเราจะถูกดึงด้วยแรงดึงของไหมที่เราร้อยไปนะคะ อันที่สองร่างกายจะเกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิว
อืม
มันก็จะทำให้ เหมือนผิวเราเต่งตึงขึ้น รูขุมขน หน้าใสก็จะได้ด้วย ผลพวกนี้จะอยู่กับเราได้ค่อนข้างยาว
อืมเห็นบอกว่าข้อเสียหรือข้อจำกัดค่อนข้างน้อยกว่าวิธีอื่นด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าบ้านเราแดดร้อนอย่างเลเซอร์บางทีทำเราต้องพักหน้า
ใช่ ใช่ค่ะอือหือ ใช่ใช่
นะคะ ไหนๆพูดเรื่องร้อยไหมเดี๋ยวมาหาความรู้ให้คุณผู้ชมเป็นความรู้กันเผื่อใครที่สนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะ การร้อยไหมเนี่ยปัจจุบันเห็นมีการพัฒนาไปค่อนข้างเยอะ มีกี่ชนิดแล้วคะปัจจุบัน
จริงๆการร้อยไหมจะมีสองประเภทใหญ่ๆ เป็นร้อยไหมเส้นเล็กกับร้อยไหมเส้นใหญ่นะคะ
ค่ะ
ร้อยไหมเส้นเล็กเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาเป็นไหม พี ดี โอ เป็นไหมละลาย ซึ่งใช้ในทางการแพทย์อยู่แล้ว
และอีกชนิดหนึ่งนะคะ
อีกชนิดหนึ่งจะเป็นไหมที่มันมีขนาดเส้นใหญ่ขึ้น เหมือนมีแรงดึงเยอะขึ้นนะคะพวกนี้ก็จะคือจะมีเส้นไหมแล้วก็จะมีองค์ประกอบอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ
เช่นอาจจะเป็นน้ำอาจจะเป็น กรวยหรือไม่ก็เป็นซิลิโคนเลย พวกนี้จะมีเหมือนตัวที่ช่วยพยุงเนื้อเยื่อเยอะขึ้น
อ๋อ
จะเหมาะกับคนที่มีปัญหามากยิ่งขึ้น
อื ม พูดถึงความปลอดภัยบ้างคุณหมอคะ การร้อยไหมมีอันตรายมีข้อควรระวังหรือว่าปลอดภัยแค่ไหน
ถ้า ปัญหาที่จะเกิดหรือว่าสิ่งที่จะเจอหลังทำคืออาจจะมีในเรื่องของการเขียวบวมช้ำได้บ้างนะคะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือหลังจากร้อยไหมมันก็จะต้องมีรูเข้าของไหมพวกนี้เราต้องมีการดูแลเหมือนกันไม่อย่างนั้นอาจจะมีในเรื่องของการติดเชื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตามเข้ามาได้เราก็จะต้องดูแลน่าจะต้องทำตามคำแนะนำของคุณหมอนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประคบเย็นหลังทำการดูแลแผลหลังทำ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าดูแลดีก็ไม่มีปัญหาอะไร
เอาละค่ะคุณผู้ชมท่านไหนที่ฟังแล้วสนใจในเรื่องนี้นะคะขอแนะนำว่าต้องคุยกับผู้รู้นะคะกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเท่านั้นนะคะเพื่อความปลอดภัยสำคัญสูงที่สุดเอาละค่ะในกรณีที่อีกประเด็นหนึ่งสมมติว่าเรามีปัญหาแต่ยังรู้สึกว่าอาจจะยังไม่หนักหนามากอยากจะกู้สภาพผิวคืนด้วยตัวเองคุณหมอแนะนำนิดนึงได้ไหมคะว่ามีวิธีอะไรที่ดูแลด้วยตัวเองได้บ้าง
จริงๆการดูแลด้วยตัวเองเนี่ยไม่ยากเลยค่ะหนึ่งออกกำลังกายนะคะ
อืมค่ะ
การออกกำลังกายเนี่ยจะมีการสร้างเอนโดรฟินขึ้นมาซึ่งพวกนี้จะเป็นฮอร์โมนของความสุขมันจะทำให้พวก antioxidant ต่างๆเนี่ยสลายไปได้
อ๋อ
การพักผ่อนที่เพียงพอ
ค่ะ
ก็สำคัญ
ค่ะ
ไม่เครียดไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้า
อืมเพียงแค่นี้ก็จะคงสภาพรักษาผิวไปได้นานที่สุดนะคะวันนี้ได้ความรู้จากคุณหมอไปหลากหลายเลยแต่คุณหมอบอกว่าการดูแลตัวเองสำคัญที่สุดแบบนี้วันนี้เราเลยมีทิปทิ้งท้ายมาให้เป็นวิธีการมาร์คหน้าเป็นสูตรที่คุณผู้ชมสามารถทำได้เองที่บ้านค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเข้าเบรกโฆษณาตรงนี้นะคะแต่ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอดารินม่วงไทยมากๆสำหรับความรู้ในแง่มุมต่างๆที่เอามาฝากกันนะคะขอบพระคุณค่ะ
ใช่ สวยแล้ว ใช่ค่ะ ค่ะ
ทิปท้ายช่วงผู้หญิงเล่าเรื่องวันนี้มีสูตรมาสก์หน้าแบบง่ายๆแต่ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นขาวใสมีสุขภาพดีมาแนะนำค่ะนำอะโวคาโดครึ่งผลหั่นหยาบๆนำมาผสมกับน้ำผึ้งคนให้เข้ากันจากนั้นบีบน้ำเลมอนลงไปครึ่งซีกนำมาสก์มาพอกให้ทั่วใบหน้าทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีแล้วล้างออกทำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งรับรองว่าผิวของคุณจะขาวใสเนียนนุ่มและชุ่มชื่นอย่างแน่นอนค่ะ
Wow.
ตอนนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าคุณอุ๋ยรออยู่ในช่วงผู้หญิงพาทำดีติดตามชมให้ได้นะคะสนับสนุนโดย The Zip Beauty Clinic Solution in Beauty โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญฮอตไลน์โทร ศูนย์ แปด แปด สอง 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 แปด หก หก ศูนย์ เครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ เค วาย เค อันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลีผลิตภัณฑ์ธัญพืชถั่วงาตราข้าวทองรวมคุณค่าคัดสรรจากธัญพืชผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคณิษฐา เอส เอส และคณิษฐา เอส Gold สูตรกลูตาไทโอนและถั่วขาวโทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สาม สาม
Me preguntan que por qué eres mi cachete.
ช่วงผู้หญิงพาทำดี สนับสนุนการทำดีโดยทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาถึงช่วงผู้หญิงพาทำดีนะคะเช่นเคยวันนี้เราก็จะมีหนึ่งความดีง่ายๆนะคะที่เราจะหยิบยกมาเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะวันนี้เป็นหนึ่งความดีของดาราสาวสวยคุณแม่มือใหม่เลยนะคะคุณนาเดียนะคะโสนกุลค่ะ
สำหรับเดย์เองนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเดย์จะชอบ เอ่อช่วยเหลือหรือทำบุญกับคนที่เขาเจ็บป่วยหรือว่าลำบากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่านึกถึงเราเองเนี่ยในยามที่เราเจ็บป่วยแล้วขาดปัจจัยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่รู้สึกว่าแบบทำให้จิตใจมันพองฟูมากและมีความหวังก็คือว่ามีคนมาช่วยต่อความหวังตรงนั้นให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะข้อคิดนะคะของคุณนาเดียนะคะซึ่งเป็นหนึ่งความดีทำได้ง่ายๆนะคะแล้วก็ทำได้ทุกวันก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ช่วง Good Health กับโรงพยาบาลมิชชั่น
มาถึงช่วง Good Health นะคะวันนี้เราจะมีเรื่องราวของการป้องกันและลดความเสี่ยงของโรคภูมิแพ้ในเด็กนะคะแล้วเราจะมารู้จักกันว่าโรคภูมิแพ้เนี่ยสามารถรักษาให้หายขาดได้หรือไม่นะคะเดี๋ยวเราไปฟังข้อคิดเห็นจากคุณหมอวิชาญกันเลยค่ะ
ครับเรามีการวินิจฉัยโรคภูมิแพ้ในเด็กได้แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกคือทำนอกตัวเด็กก็คือเอาเลือดไปตรวจนะครับไปตรวจ หรือที่สองก็ทำในตัวเด็กก็คือทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนังนะครับสะกิดผิวหนังหรือว่าถ้าจะหนักกว่านี้อีกก็คือให้ สัมผัสกับสารที่ก่อภูมิแพ้ได้เลยในตัวเด็กเลยเกิดปฏิกิริยาหรือเปล่าครับ ถ้าเราทราบว่าแพ้อะไรแล้วเราสามารถรักษาหายขาดได้เลยครับถ้าเราไม่เจอสิ่งนั้นอีกเลย อย่างเช่นแพ้อะไรฝุ่นไม่เจออะไรฝุ่นอีกเลย หายเลยครับแต่ถ้าเจออยู่ก็ยังมีอาการอยู่ครับต้องใช้ยาไปช่วยนะครับ ครับคุณพ่อคุณแม่สามารถป้องกัน ไม่ให้เกิดโรคภูมิแพ้กับลูกได้โดยการที่ถ้าตั้งท้องอยู่ประวัติครอบครัวมีเรื่องของภูมิแพ้อยู่ คุณแม่ตอนตั้งท้องต้องระวังอาหารการกินด้วยครับ ถ้าอาหารที่จะแพ้ๆเยอะๆเช่นพวกอาหารทะเลพวกนมวัวพวกถั่วเหลืองต้องหลีกเลี่ยงไว้ช่วงที่เราตั้งท้องนะครับเพื่อลูกเกิดมาจะได้ไม่ไม่แพ้สิ่งนี้ตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะจัดบ้านให้สะอาดขึ้นลูกเกิดมาจะได้ไม่เจอพวกฝุ่นละอองจะได้แพ้ฝุ่นน้อยลงไปอีกแล้วก็มีการทดสอบใหม่ๆนี่มีการศึกษาว่าให้ทานพวกจุลินทรีย์ตัวดีก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งครับ
ฟังอย่างนี้แล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่อย่างเราเนี่ยก็สบายใจไปเปาะหนึ่งเลยนะคะเอาละค่ะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณหมอด้วยนะคะวันนี้นะคะในช่วงของอุ๋ยนะคะอุ๋ยคงต้องลาคุณผู้ชมตรงนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้นับเป็นเรื่องราวดีๆนะคะเกี่ยวกับข้อมูลสุขภาพของเด็กๆที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะทราบไว้นะคะเห็นบอกว่าอาทิตย์หน้าคุณอุ๋ยมีเรื่องราวสุขภาพที่เด็ดๆและน่าสนใจมาฝากกันอีกยังไงคุณผู้ชมอย่าพลาดนะคะเอาละค่ะวันนี้ก่อนจากกันสอนต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านค่ะเครื่องผลิตน้ำดื่มอาคลาย เค วาย เค น้ำดื่มตราสิงห์แม่พลอยผลิตภัณฑ์ธัญพืชถั่วงาตราข้าวทองและครีมหน้าเรียว reface ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคณิษฐาฟรุตตามินนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันอังคารหน้านะคะสวัสดีค่ะ